สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีสานแหแบบเกี่ยวก้อย2รอบนะครับผม มาดูกันเลยนะครับ จับแบบนี้นะครับเสร็จแล้วใช้ปลายชุนนะครับ หมุน1รอบครับ2รอบครับ เสร็จแล้วไปเกี่ยวที่ตาแหนะครับ ลูดขึ้นข้างบน สอดชุนขึ้นมา ดึงมาให้ชิดปานนะครับ นิ้วชี้กดนะครับปล่อยนิ้วนางนะครับ แล้วก็ลูดเลย อีกรอบนะครับ นี่ครับปลายชุนนะครับเกี่ยว1รอบนะครับ หมุนอีก1รอบเป็น2รอบนะครับเกี่ยวตาแหนะครับ ปัดขึ้นตาแหนะครับแล้วเอาชุนลอดมานะครับ ดึงให้ชิดปานนะครับนิ้วชี้กดนะครับ แล้วดึงให้แน่นเลยนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ตาแหที่แน่นนะครับไม่มีรูดนะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ แล้วก็วันนี้คนสานแหก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ